สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKerTV อีกแล้วนะฮะสำหรับวันนี้นะครับผมนะฮะก็อยู่กันในเกมRoblox นั่นเองนะก็อยู่ใน map Simulator X นะครับผมนะ Pet Simulator X นะครับผมนะซึ่ง map นี้คือผมตอนแรกผมก็กะว่าจะแบบว่าไม่ได้มาเล่นแบบจริงจังอะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็เล่นไปเล่นมาแม่งติดนะครับผมนะคือระหว่างที่เกมAnime Fighter มันปิดใช่ไหมผมก็หาเกมเล่นนะผมก็ไปเจอเกมนี้เล่นไปเล่นมาแม่งติดนะครับผมนะสำหรับเกม Anime Fighter ผมก็มัน ไม่รู้อ่ะไอ้แค่คือมันเปลี่ยนใหม่หรือว่าโมเดลเปลี่ยนใหม่ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นสักเท่าไหร่แล้วนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบอยากดู Anime Fighter ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับผมว่ามีคนยังเล่นอยู่อยากให้ผมเล่นอยู่อะไรประมาณนี้นะโอเคซึ่งวันนี้ก็เรามาอยู่ใน map นี้กันก่อนกันละกันเนาะนะครับผมนะซึ่งนี่ครับผมที่ผมเล่นมาประมาณถึง 4-5 วันได้นะครับผมนะก็ผมก็ได้สัตว์เลี้ยงคือผมเล่นมา ค่อนข้างที่จะนานนะสำหรับแบบนี้แล้วโอ้โหกว่าผมจะขึ้นมาได้ขนาดนี้นะมีแบบสัตว์เลี้ยงนะ damage 300 กว่า M นะครับผมนะก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากมากๆนะสำหรับคนที่แบบเล่นคนเดียวเรียกแบบว่า ขอใครไม่ได้อะไรอย่างนี้นะฮะเขาเรียกว่าผมไม่ได้ขอจากใครเลยคือแบบนี้มันมีระบบ trade นะครับผมนะนี่อย่างที่เห็นเลยนะครับผมนะก็ เล่นคนเดียวมานะครับผมในเราจะไม่เห็นผมปิดระบบ trade เลยปิดแม่งรำคาญมากครับแม่งคนขอ trade มาเยอะมากครับผมนะ โอเคซึ่งในวันนี้นะครับผมนะคือผมก็จะมาหลอมรวมไอ้3ตัวนี้นะครับผมนะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันจะได้อะไรคือสูตรลงสูตรฟิวชั่นอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยฮะแต่เท่าที่ผมรู้นะก็คือพยายามหาตัวที่ damage ใกล้เคียงกันมาฟิวชั่นนะครับผมนะมันน่าจะได้ตัวดีกว่านะครับผมนะโอเคพูดร่ำทำเพลงฮะเราไปเลยดีกว่านะครับผมนะซึ่งอันนี้เป็น ID อีก ID หนึ่งนะครับผมนะชื่อว่า ชื่อกูอยู่ไหนวะอันนี้ครับผมนะชื่อนี้ครับผมนะ SeeKerTV Pet X เลยนะก็ ID นี้รับทุกคนนะสำหรับใครที่แบบเล่นแบบนี้ก็สามารถที่ add ผมมาได้นะฮะก็ โอเคมาเล่นด้วยกันได้จริงๆคือผมก็อยากAFK ตีกล่องแหละนะครับผมนะ โอเคฮะ ไม่พูดทำเพลงนะครับผมนะเรามา สุ่มเลยไม่ใช่สุ่มเนี่ยเขาเรียกฟิวชั่นนะครับผมนะคือเกมนี้คือผมก็ไม่ได้เติมสักกระบาทเลยนะครับผมนะนี่ดูได้เลยครับผมมาดูยังไงวะเนี่ยนะเห็นปะ เพชรอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ใส่ไม่ได้เติมมาเล่นแบบสายฟรีแบบล้วนๆเลยนะครับผมนะโอเค คือ จริงๆคือผมก็ยังไม่อยากจะหลอมรวมมันสักเท่าไหร่นะครับผมนะสำหรับ3ตัวนี้คือแบบถ้าผมหลอมรวมเป็นตัวเดียวเนี่ย คือผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้ damage เท่าไหร่ถ้าเท่าที่ผมเดาก็น่าประมาณ 500M อะอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแต่ว่าถ้าเราไปทำอันนี้ผมนะ Dark Matter นี่คือเราจะได้ damage คูณมาเป็น3เท่าใช่ปะก็จะเป็นรวม3ตัวนี้ก็ตัวละ 900M 900M คือมันคุ้มกว่าเยอะนะที่เราจะไปทำ Dark Matter นะครับผมนะแต่เรามาลองดูนะครับผมนะว่า3ตัวนี้เรามารวมปุ๊บมันจะได้อะไรนะครับผมนะ ไม่พูดนำเมงเลยก็แล้วกันนะครับผมนะ โอ้ยใครมารวมวะ มา จัดไป นี่ไงกูว่าแล้วได้ 500M จริงด้วยโอ้โห โอเคนะครับผมนะโอ้พลาดเลยกูไม่น่าห้าวเลย โอเคไม่เป็นไรนะครับผมนะก็ถือว่าเอามาแล้วก็เราถ้าเราไปเข้าเลยนะเข้าดักมา Dark Metal อะไรอีกก็ มันจะ damage 3ก็จะเป็น 1.5B ป่ะ อุ้ยใครมารวมวะปิดเสียงดีกว่าฮะ โอเคโอเคฮะถ้าเราไปทำปุ๊บเนี่ยคือเราก็จะได้เป็น 1.5B ใช่ไหมโอเคก็ ดีอยู่ละมั้งนะครับผมนะคือผมใส่ปุ๊บคือก็รอ5วันเอานะฮะขี้เกียจแบบหาหลายตัวหาไม่ได้นะครับสายฟรีค่อนข้างดีลำบากฮะโอเคเราจะไปอันนี้ดีกว่าฮะ Enchant Pet นะครับผมนะ โอเค โอ้โห Legendary เลยนะฮะเอ้ยถ้าเราไปใส่ก็ถือว่าดีนะคุ้มหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะ แต่ก็พัฒนาไปเรื่อยๆแหละ โอ้ได้กูได้ใช้ตัว 90M จริงๆเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะสุ่มหาทีมเวิร์กกันแล้วกันนะครับผมนะผมไม่รู้ buff เท่าไหร่แต่ว่าทีมเวิร์กก็น่าจะ ดีสุดแล้วมั้ง โอ้โห โอ้ diamond 100% ไม่เอาอ่ะ โอ้ 30% ขอไม่ขออะไรมากฮะเอ้ยนี่ไง super teamwork มาแล้วนะครับผมนะฮะอ่ะไหนๆก็ไหนๆเอา 90M ด้วยนะ enchant ไปเอา super teamwork เอา damage สักนิดสักหน่อยก็ยังดีฮะ โอ้ ไม่นะ ไม่น่าเลยโอ้ยนี่ไง super teamwork โอ้รวมเป็น 300M ประมาณ 3 ตัวก็ 900M รวมเป็น 500M ฮะก็ถือว่าตอนนี้คือ damage คือผมน่าจะลดแบบฮวบๆเลยนะครับผมนะแต่ก็เล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็หาตัวอื่นมาเสริมมาแทนได้นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปตีกล่องดูกันแล้วกันซึ่งไอ้ตีกล่องนี่คือไอ้กล่องเนี่ยคือผมยังไม่เคยตีมันแตกเลยนะครับผมนะเพราะว่าเลือดมันเยอะมากๆนะครับผมนะดูฮะ เนี่ยโอ้โหดูดิ ใครไปตีทิ้งไว้วะอันนี้ก็เป็นเซิร์ฟแบบธรรมดานะครับผมมาใครไม่รู้กูรับ add หมดนะ add หมดเลยก็แล้วกันเพราะว่าแบบนี้คือถ้ายิ่งมีเพื่อนเยอะมันจะยิ่งได้เหรียญคูณนะฮะ โอเคถ้าเป็นอันเก่าคือผมจะตีได้ประมาณ 16,000 15,000 เอ้ยโอ้โหลดมา 14,000 ก็ถือว่าไม่ได้ลดมากนะ ก็ถือว่ายัง AFK ฟาร์มได้อยู่นะโหตกมา 8,000 มานะ โอ้ไม่เป็นไรครับผมนะ โอ้ 13,000 ได้อยู่ โอ้ คือผมทำใส่ตัว Dark Metal อยู่นะฮะ เดี๋ยวมาดูตัวที่ผมทำ Dark Metal ดีกว่าฮะ เดี๋ยวผมยัดตัวนี้เลยก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมยัดตัวนี้เข้าตู้เลยแล้วกันแล้วก็ มาเจออีก5วันแม่งเลยนะครับผมนะ สายฟรีก็ต้องอดทนนะครับผมนะเอ้ยแต่ถ้าผมยัดปุ๊บนี่คือผมก็จะ AFK ฟาร์มไม่ได้เลยนะหรือว่าผมรอพวกนี้ออกมาก่อนแล้วก็มาใช้แทนก่อนก็ได้นะเหลืออีกวันเดียวนะครับผมนะ damage ก็เพิ่มไปคูณ3นะครับผมนะเดี๋ยวก็ใช้ไปก่อนก็แล้วกันนะฮะระหว่างนี้ก็ฟาร์ม ไปแล้วก็ไปเปิดกล่องนะครับผมนะ เขาเรียกว่าเปิดสุ่มไข่นะครับผมนะแล้วเอาตัวดีๆมา โอ้โหตีช้ามากอ่ะ <laughs> โอ้ตีช้ากว่าเดิมมากเลย ไม่นะ โอ้ตีช้ามาก โอเคฮะ ใครที่อยากจะเล่นกับผมก็ add มาได้เลยนะครับผมนะฮะ โอเค add มาเลยเพราะว่า ID นี้คือผมน่าจะรับหมดทุกตัวเอ้ยหมดทุกคนนะครับผมนะทุกตัวเฉยเลยเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะ map นี้มัน ยิ่งมีเพื่อนเล่นอยู่ใน map เยอะเนี่ยมันจะยิ่งได้คูณนะครับเหรียญคูณนะก็ อย่างที่ผมบอกเลย ใครที่เล่นแบบนี้ก็ add ผมมาได้เลยนะครับผมนะ โอ้ตีช้ามากอะ ตีช้ากว่าเดิมมาก โอ้ตีช้าเกินตีช้าเกิน แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะเดี๋ยวก็ <laughs> ฟาร์มแล้วก็สุ่มต่อนะครับผมนะก็ตัว200 300M นี่ก็ผมว่าน่าจะหาง่ายนะหาง่ายอยู่นะแต่ว่าหาตังค์เนี่ยยากกว่านะหาตังค์ไอ้ตรงเนี้ย โอ้ถ้าไม่มีแบบไอ้พวกคูณ2คูณ3เหรียญคอยนี่แบบ ลำบากลำบนมากเลยดูดิ ตีอย่างช้าเลยปกติได้ตีแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บทีเดียวเลยนะ โอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนกันละกันนะครับผมนะก็มาผสมให้ดูนะว่าถ้าตัว 300M นะก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมนะพยายามจะเขาเรียกว่าพยายามผสมตัวที่แบบ damage ใกล้เคียงกันนะครับผมนะมันจะได้ตัวที่เพิ่มขึ้นนะครับผมเคยแบบโง่อยู่ครั้งหนึ่งเอาตัว 100M ผสมกับตัว 20M ไอ้เหี้ยได้มา 50M ไอ้เหี้ยกูจะร้องไอ้สัสเลยโอเคเดี๋ยวผม ผสมอีกหน่อยกันละกันนะฮะ ผมรู้สึกว่า damage มัน จะเบาไปหน่อยวะ ผมผสมไอ้นี่ก็แล้วกันนะเนี่ย 90M กับเนี่ย3ตัวเนี้ยเอ้ยแต่ตัวละครเราจะน้อยเกินไปนะโอเคไว้ข้างหน้าก่อนก็แล้วกันโอ้เดี๋ยวจะฟาร์มไม่ได้เอานะฮะโอเคก็ bye ผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผม bye